พาประเด็นดังวันนี้หลังจากที่เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงการเมืองที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมกับสสอีก 20 คนถูกไล่ออกจากพรรคพลังประชารัฐนะครับจนทำให้เกิดคำถามตามมามากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังการเลือกตั้งซ่อมไม่กี่วันเท่านั้นแล้วหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจะย้ายไปซบพรรคอะไรจะไปอยู่ฝั่งไหนแล้วจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างไรเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีถึงขั้นต้องรีบออกมาบอกเลยนะครับว่าจะไม่มีการปรับครม.ไม่มีการยุบสภาตอนนี้เพราะว่ากฎหมายยังไม่พร้อมขณะที่ยังไม่ทันข้ามคืนเลยร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกผ่านการอัดคลิปเจ้าตัวว่าอย่างไรไปฟังครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอยู่บ้านเก่านี่หลายอย่างมันทำได้ไม่เต็มที่ นะครับเพราะว่าด้วยเงื่อนไขหลายอย่างซึ่งเราคงไม่ต้องไปพูดนะครับในหัวใจเราเนี่ยนะครับที่เราสั่งสมองให้ทำงานทุกวันเนี่ยนะครับเรายึดหลักผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ บางเรื่องเราอยากจะทำเรื่องโน้นเรื่องนี้ อย่างที่เราไปเจอปัญหามา เราปัญหามาทำเป็นโจทย์มาทำเป็นคำถามถามตัวเองว่าจะแก้ปัญหาชาวบ้านยังไงท้ายสุดมันทำไม่ได้เราก็อยากจะมาทำด้วยตัวเองเอาตรงๆเลยอะไรก็ตามที่มันทำด้วยมือตัวเองเนี่ยพี่มีความมั่นใจมันจะทำให้มีคุณภาพ
เป็นการออกมาเปิดใจครั้งแรกของร้อยเอกธรรมนัสนะครับโดยบอกว่าการที่ถูกขับออกในครั้งนี้ถือว่าเป็นมติของคณะกรรมการบริหารพรรคและสสที่ใช้เสียง3 ใน 4ของที่ประชุม ซึ่ง สถานการณ์การขับออกแบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าตนยังเป็นสสอยู่นะดังนั้นการที่จะไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็สามารถใช้เวลาได้30วันหาพรรคใหม่อยู่ และที่สำคัญการขับออกครั้งนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอยู่บ้านเก่าหลายอย่างทำได้ไม่เต็มที่ด้วยเงื่อนไขหลายอย่างเช่นประชาชนมีปัญหาเกิดขึ้นก็อยากจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแต่ท้ายที่สุดทำไม่ได้ หลังจากนี้มั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างมีคุณภาพมากกว่า ส่วนที่มีกระแสว่านี่คือละครฉากหนึ่งเท่านั้นทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าต้องยอมรับว่าความจริงอย่างหนึ่งเนี่ยตนเป็นคนที่ตรงไปตรงมาฉะนั้นการพูดตรงไปตรงมาอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของนักการเมืองบางกลุ่ม เพราะฉะนั้นภาพที่ออกสื่อก็เพราะเราทำงานทำให้หลายคนไม่ชอบ คนอย่างตนเนี่ยเคลียร์จบก็คือจบไม่เคยที่จะเอามาเป็นประเด็นมันอยู่ด้วยกันแล้วไม่ยอมรับความจริงเมื่อจบก็ต้องจบแต่เมื่อจบแต่ไม่จบเราแยกกันเดินดีกว่าไปฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัสครับ
ที่เนี่ยเคลียร์จบคือจบไม่เคยที่เอามาเป็นประเด็นมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ยนะครับเมื่อจบก็ต้องจบเมื่อจบไม่จบแล้วก็แยกกัน
ส่วนพรรคการเมืองที่ร้อยเอกธรรมนัสจะขนสส20 คนรวมตัวเองก็กลายเป็น21 คนนะครับจะไปอยู่พรรคไหนคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นพรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งพอไปดูข้อมูลผ่านเว็บไซต์คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.พบว่าพรรคเศรษฐกิจไทยนี้ก่อตั้งตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนปี 63 มีสมาชิก 8,736 คนที่ทำการใหญ่ตั้งอยู่ที่อาคาร SG Tower ซอยมหาดเล็กหลวง 3 แขวงลุมพินีเขตปทุมวัน จากเดิมมีนายประสงค์วรารัตนกุลเป็นหัวหน้าพรรคนะครับและมีนายเมธาวีเนตรสวัยเป็นเลขาธิการพรรคแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนายประสงค์ลาออกไปแล้วทำให้กรรมการบริหารพรรคพ้นสภาพตอนนี้เหลือนางรัชนีศิวเวชรองหัวหน้าพรรคขึ้นทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทน มีรายงานว่านอกจากก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสแล้วคนที่จะเข้าไปอยู่ในพรรคนี้ด้วยก็คือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรือว่าบิ๊กน้อยคนสนิทของพลเอกประวิตรนั่นเองนะครับ แล้วก็คาดว่าจะมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคด้วย มีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรจะมานั่งเป็นที่ปรึกษาพรรคซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายตรงที่ใกล้ชิดกับบิ๊กป้อมทั้งนั้นเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกมาว่าพรรคนี้เนี่ยมีความพร้อมทุกเรื่ององค์ประกอบอื่นๆพร้อมหมด แล้วบ้านหลังใหม่นี้เตรียมมานานแล้วจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์แต่จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรและจะใหญ่มากน้อยแค่ไหนเร็วๆนี้ก็คงได้ทราบกัน และหากพรรคเศรษฐกิจไทยมีสสในสังกัด 21 คนมีพรรคเล็กที่จะตามร้อยเอกธรรมนัสอีก 9 คนรวมเป็น 30 คนเนี่ยจำนวน 30 คนนี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับมีพละกำลังพอสมควรทีเดียวดังนั้นสถานะของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะออกหัวหรือออกก้อยจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านจึงน่าจับตาอย่างยิ่ง หากย้อนดูตัวเลขที่น่ากลัวของรัฐบาลตอนนี้นะครับก็คือสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีทั้งหมด 475 เสียง ถ้าเกิดว่ากลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัส 30 คนไปอยู่ฝั่งรัฐบาลตัวเลขฝั่งรัฐบาลจะมีทั้งสิ้น 267 เสียงนะครับ ฝ่ายค้านเนี่ยจะมีแค่ 208 เสียง แต่เมื่อไหร่ที่กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสกับกลุ่มสสเนี่ยรวมทั้งหมด 30 คนถ้าเกิดกลุ่มนี้ย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านรัฐบาลจะเหลือแค่ 237 เสียงขณะที่ฝ่ายค้านจะมี 238 เสียง ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยรัฐบาลเองฝั่งของรัฐเองก็ไม่น่าจะรอดนะครับที่เราไม่ได้ยินกันมานานเสียงปริ่มน้ำก็อาจจะกลับมาได้ยินกันอีกครั้ง ฉะนั้น อำนาจการต่อรองตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าอยู่กับพรรคร่วมทั้งนั้นเลยก็ลองนึกภาพไปตามๆกันนะครับว่าถ้าเกิดมีบางพรรคไม่ประสานเสียงแบบครบทุกคนรัฐบาลจะผ่านกฎหมายได้ยังไง และตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาว่า 30 สสที่หายไปก็มีข่าวการต่อรองกันนะว่าอยากจะขอเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการถ้าไม่ให้นายกจะเดินเกมอย่างไรต่อ เมื่ออำนาจของร้อยเอกธรรมนัสมี 30 เสียงแล้วหากเทไปทางไหนทางนั้นก็สบายครับดังนั้นความเป็นไปได้ก็คือมี 3 โจทย์ 1 ก็คือยุบสภาทันทีซึ่งก็ต้องมีการเลือกตั้งด้วยบัตรใบเดียวเพราะว่ากฎหมายบัตร2ใบเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะฮะต้องเลือกตั้งใหม่ภายใน 45-60 วันตามศาลรัฐธรรมนูญกำหนด และร้อยเอกธรรมนัสเองก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทัน 2 ก็คือรอจังหวะที่เหมาะสมครับหลังจากนี้ไปยังไม่มีวาระที่จะโหวตอะไรแต่ก็มีพรบงบประมาณที่น่าเป็นห่วงอยู่กว่าจะโหวตผ่านก็ต้องมีวาระแรกต้องลุ้นกัน หากผ่านก็ต้องไปรอกรรมาธิการแล้วก็ไปวาระ3ซึ่งเรื่องนี้ไม่ผ่านก็ไม่ได้นะครับ หรือหากรัฐบาลทำตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ว่าให้เวลาพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน105วันถ้าไม่เสร็จก็ถือว่าสภาผู้แทนเห็นชอบและให้เสนอร่างต่อวุฒิสภา และ3นะครับก็คือรอการประชุมเอเปกครับประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือว่าอยู่จนครบวาระปี66เลยซึ่งหากจะอยู่ยาวแบบนั้นนายกก็คงต้องแลกด้วยกับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการ2เก้าอี้ก็คือกระทรวงแรงงานและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตามที่ร้อยเอกธรรมนัสต้องการซึ่งหากแลกมากับเก้าอี้ก็มีแนวโน้มว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะประคับประคองนายกไปได้นะครับ ดังนั้นการเมืองปี65ในปีนี้คงต้องจับตาท่าทีของนายกว่าจะประกาศลาออกหรือว่ายุบสภาหรือไม่ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปมการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี8ปีเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้ล้วนต้องจับตามองทั้งสิ้นครับ